สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคนฮะ นี่แหละครับวันนี้เราอยู่ที่นะครับบ้านของ สำนักงานครับผมชัยออดิโอชุมแพครับตอนนี้ก็มาส่งมอบรถนะครับถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยนะครับ นี่เลยครับ เมื่อคืนดูกลางคืนวันนี้เรามาดูกลางวันนะครับผม ตอนนี้ก็ถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ พ่อชัยครับกำลังดูรถอยู่ <laughs> ชอบไม่ชอบไม่รู้นะครับเพราะว่าล้างทั้งวันไงเนี่ย <laughs> ใหญ่กว่าเก่าครับ ล้างทั้งวัน นะครับ ตอนนี้ก็ เช็คระบบอยู่นะครับเช็คระบบทุกอย่างแล้วก็ บอกการใช้งานนะครับ บอกวิธีการใช้งานรถแห่นะครับผมนี่เลยครับ นี่คือคุณพ่อชัยครับคุณพ่อชัยคุณพ่อของพี่หนุ่ยนะครับ มาดูแลรถตัวเองนะครับแล้วก็ มารับด้วยตัวเองนะครับไปรับผมที่นู่นนะครับโลตัสชุมแพนะครับแล้วก็พามาที่ บ้านนะครับสำนักงานของ ชัยออดิโอชุมแพครับนี่ครับ ในปั๊มอาจจะดูไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับมาดูในหมู่บ้านนะฮะ ใหญ่จริงๆครับนี่ครับ คุณพ่อชัยครับตอนนี้รถคันนี้ได้เปลี่ยนทะเบียนจากทะเบียนเดิมเป็นทะเบียนป้ายเหลืองนะครับอีกทะเบียนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเลขคือเลขอะไรนะครับเดี๋ยวจะบอกอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ เรามาลองดูฮะกลางคืนอาจจะดูไม่ชัดนะครับเดี๋ยวพามาดูกัน ว่าระบบ คันนี้เป็นไงบ้างมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับมาดูในสไตล์ของผม นี่เดี๋ยวเราจะเปิดหัวก่อนฮะนี่เปิดหัวขึ้นครับ นะครับนี่เลยครับ คุณพ่อชัยก็จะดูไปด้วยครับแล้วก็ปิดนะครับผม เทสนะครับเพื่อเทส ดูความเรียบร้อยทุกๆอย่างครับ ประตูครับคุมด้วยรีโมทระยะไกลนะครับผม 20-30 เมตรได้สบายครับ ประตูเปิดล็อกครับ เปิดล็อกเรียบร้อยประตูเปิดครับ ปิดครับผมปิดประตูด้วยรีโมทนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับห่างจากรถประมาณ20นะครับ20 เมตร นะครับแล้วก็เวทีต่อเลยครับ นี่นะครับเวทีเปิดข้างผนังบนขึ้นก่อนเลยครับ90 องศาครับ นี่ครับขึ้นมาแล้ว นี่เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับผนังข้างเปิดด้วยระบบไฮดรอลิกเวทีสไลด์ก็สไลด์ด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับ คุณพ่อชัยตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับผมจุดต่างๆนะครับ นี่ครับ เดินทางจากบ้านโป่งราชบุรีตอน 2 ทุ่มนะครับ อุ้ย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  นะครับรถ นี่ครับ เรามาส่งรถพร้อมบอกวิธีการใช้งานจุดต่างๆของรถนะครับ นี่ครับด้านบนเปิดสุดไม่ได้นะครับโดนหลังคาเมื่อกี้ไม่โดนนะครับ นี่ครับ ยืดออกมาแล้วนะครับสุดแล้วจะตัดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะให้พ่อชัยขึ้นไปเดินบนเวทีนะครับผม คุณพ่อชัยนะครับโอเค พ่อชัยขึ้นไปเวทีดูครับลองขึ้นไปดูครับว่าแข็งแรงขนาดไหนนะครับย่างขนาดไหนครับ นี่ครับ นี่เลยนะครับพ่อชัยเดินสบายๆ ไหมครับ จริงๆเปิดข้างเปิดอีกครับชนหลังคาครับ <laughs> ชนหลังคา ชนขอบหลังคานะครับเลยเปิดไม่ได้นะครับ จริงมันเปิดได้90องศาครับนี่ครับ ตรวจสอบความต่างๆนะครับสำหรับการใช้งานนะครับเสร็จแล้วผมก็จะเดินทางกลับราชบุรีทันทีเลยนะครับผม นี่นะครับรถทุกคันที่ออกจากอู่โมเดิร์นนะครับหรือว่าอู่ต่อรถแห่บรรลือโลกจะมีโลโก้ประจำรถทุกคันครับนี่ครับ โลโก้นี้ครับอู่ต่อรถแห่บรรลือโลก MB Modern Bus ครับ นี่ครับ วันนี้ก็พ่อชัยตรวจความบกพร่องนะครับ <laughs> มีอะไรบ้างครับพ่อ มีอะไรตอนนี้ มีอะไรบกพร่องไม่มี ไม่มีแล้วไม่มีตังค์ <laughs> หมดแล้วครับตำรวจแห่มานะครับพ่อบอก นี่ครับลงมาแล้วครับ อันนี้คุณพ่อชัยนะครับคุณพ่อชัยคุณพ่อของคุณหนุ่ยนะครับของคุณหนุ่ยนะครับ ก็ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับดูข้อบกพร่องนะครับมีตรงไหนติได้นะครับเพื่อเอาไปปรับปรุงนะครับ นี่ครับปิดคลิป นี่ครับ บันไดกลางวันนะครับนี่เลยนะครับตอนกลางวันสวยๆครับ ใบไม้เข้าบ้านเข้ามาหมู่บ้านนะครับต้องเช็คสายไฟนะครับ ต้องเช็คสายไฟดูว่า นี่ครับ ทุกอย่างก็คุมด้วยรีโมทคอนโทรลไม่ว่าจะเป็นประตูเปิดข้างเวทีสไลด์นะครับ4ตัวคุมด้วยรีโมท2ชุดครับ ชุดละ2 channel นี่ครับ ปิดสนิทปึ๊บนะครับผมเหมือนลิ้นชักอย่างที่พี่ป้อมบอกครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ใครอยากรู้ทะเบียนคันนี้นะครับเดี๋ยวให้เจ้าของก็เฉลยนะครับผมให้เจ้าของมาแล้วนะครับ คันนี้เปลี่ยนทะเบียนจากป้ายขาวเป็นป้ายเหลืองนะครับผมเป็นวิกเตอร์ไม่ใช่ดิครับผิดแต่เมื่อคืนแล้วครับ เป็นซีรีส์700 โลนะครับ E เครื่อง E13 420 แรง นี่ครับ มาดูรอบนอกนะครับใหญ่โตมโหฬารนะครับอาจจะไม่ใหญ่ในอู่นะครับเมื่อออกมาอยู่รอบนอกแล้วครับใหญ่จริงนะครับความยาวอยู่ที่11เมตร35เซนนะครับความสูงที่4เมตร25เซนเมื่อรถวิ่งนะครับ รถคันนี้สามารถยกสูงนะครับยกได้ด้วยระบบลม control ด้วยมือแค่ปลายนิ้วนะครับยกได้ถึงสูง4เมตร50นะครับหมอบได้ถึง4เมตรนะครับผม ก็คือหมอบติดพื้นได้นะครับเหมือนรถบัสเลย นี่ครับ ใหญ่โตนะครับดูความสูงนะฮะจะถึงไฟ นู่นแล้วครับ จะถึงไฟสองทางแล้วครับความสูงเขา นะครับช้างใหญ่เมืองชุมแพนะฮะก็ฝากด้วยนะครับชัยออดิโอชุมแพชื่อเดิมคือชัยเครื่องเสียงชุมแพครับ นาราดาช็อปนะครับผู้สนับสนุนหลักเลยเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับไปดูได้ที่เพจนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับชัยออดิโอชุมแพ087ครับ944 9521ครับ086 9 086ครับขอโทษครับ338 0141ครับช้างใหญ่เมืองชุมแพนะครับผม ชัยออดิโอ ใครไปดูตัวจริงได้เลยครับบ้านนาโพตำบลชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ ระบบเสียงโดยช้างออดิโอซิสเต็มนะครับผม นี่ครับ คุณพ่อบอก <laughs> จะเข้าบ้านยังไงฮะบ้านนิดเดียวเอง <laughs> กำลังเล็งฮะรถเข้าบ้านนะฮะ ต้องทุบหลังทุบกำแพงให้พ่อคิดว่า ต้องทุบต้องอันดับแรกคือทุบบ้านก่อนฮะหลังหนึ่งครับพ่อบอกฮะ ทุบบ้านกันไหมพ่อ ทุบบ้านก่อน
ทำลงรถแล้ว
ลงรถทุบบ้านหลังหนึ่งก่อนนะครับยอมทุบบ้านนะครับใจรักนะครับคือทุบบ้านเพื่อรถแห่เข้าอยู่ในบ้านนะ คุณพ่อบอกทุบบ้านหลังหนึ่งก่อนนะครับ ถ้าไม่ทุบ ไงก็ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตขอบคุณทุกคนนะฮะขออนุญาตจบไลฟ์สดแล้วก็เดี๋ยวผมต้องเตรียมตัวเดินทางกลับนะครับราชบุรีแล้วนะครับตอนนี้ทุกอย่างระบบสมบูรณ์นะครับแล้วก็ได้แนะนำวิธีใช้กับคุณพ่อชัยไปแล้วในเบื้องต้นนะครับ วิธีการใช้รีโมทคอนโทรลชุดลมชุดฟิวส์นะครับ แล้วก็การใช้อุปกรณ์ต่างๆในรถนะครับ ก็แนะนำพ่อชัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ อยากดูรถแห่คันไหนนะครับ เร็วๆนี้น่าจะเป็นรถแห่คันไหนติดตามในเพจของ Modern Bus นะครับอู่ต่อรถแห่บรรลือโลกมีแน่นอนครับเร็วๆนี้เรามีรถอีก 5 คันนะครับ อยู่ในสังกัดของอู่ต่อรถแห่บรรลือโลก คันนี้เป็นคันที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในชุมแพก็ว่าได้นะตอนนี้ ช้างใหญ่เมืองชุมแพนะครับซีเลอร์อีโน่ซีรีส์700นะครับ ความยาว 13 ไม่ใช่ดีครับ 11.35 ความสูง4เมตร15 โดยประมาณนะครับ สามารถยกขึ้นยกลงด้วยแค่ปลายนิ้ว เพราะช่วงล่างทั้งคันเป็นถุงลมหมดเลยครับ ไปแล้วครับทุกคนขอบคุณครับทุกคนที่ติดตาม ช้างใหญ่เมืองชุมแพนะครับ ฝากด้วยอีกหนึ่ง หน่วย นะครับหนึ่งคันนะครับหนึ่งคัน ใช้บริการได้นะครับ เอาไป แห่งานไหนนะครับ รับรองเจ้าภาพไม่ผิดหวังนะครับโดยรูปทรงที่ทันสมัยนะครับ ความใหญ่โต เรียบหรู VIP มีระดับนะครับ ฝากด้วยครับ ส่วนของอีสานตอนบนครับ ขอนแก่น สารคามหนองบัวลำพูนเมืองเลย ชัยภูมิก็ฝากคันนี้ด้วยอีกหนึ่งคันนะครับ ฝากด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ